คือถ้าดูจะเจาะสิงคโปร์ในครึ่งแรกจุดอ่อนของเขาคือการแทงทะลุตัดหลังนะครับที่เรามีโอกาสหลุดเดี่ยวไปทีนึงแต่ว่า ยิงไม่เข้านะครับ
ธีราทร จ่ายโอ้โหสวยมากครับขวาตรงนี้ถึงด้วยแล้วเปิดติดครับ โอ้โหใน2ครั้งของธีราทรครึ่งหลังนี่ ขนลุกเลยครับ
บอล
โอ้ย
แทงลูกนี้แม่ตัดหลังเนี่ยตัดหลัง2ทีแล้ว แม่พยายามจะหักกลับมาให้ ตรงกลางธีรศักดิ์แต่ว่าเขาลงมาบล็อกเร็วครับเล่นสั้น
ชนาทิพย์คืนให้ธีราทรน้ำหนักขาดแต่ยังขวางให้อยู่ธีราทรเลือกยิงโอ้โห ซ้ายของธีราทรบุญมาทันครับยิงแบบนี้ต้องแบบซื้อโท
โอ้โหบอลมุดเสียบเสาเลยครับผู้รักษาประตูไม่ทันได้คิดครับ โมฮัมหมัดมาบุตครับโอ้โหไม่มามุดมาเร็วครับอัดเสาแรกเลยเอาครับ ขึ้นนำในช่วงต้นครึ่งหลังครับ 2-1 เดี๋ยวรอดูว่าบอลมุดเสียบเสา เบียดเสาขนาดไหนครับนี่บอกตังจริงๆแบบพี่ดูอีกทีครับลูกสูตรเหมือนเจคืนสั้นไปนิดนะฮะแต่เจเขาก็สกรีนให้ แล้วเขาคิดว่าเราจะเปิดครับโอ้ยปิดมุมไม่ดีครับมาบุตแล้ว
โอ้โห
อุ้มก็ซ้ายข้างถนัดด้วยนะครับ
โล่งๆเลยครับเสาเนี้ย
แต่มุมนี้ก็ไม่ง่ายนะครับ
โอ้
โอ้บอลมันแรงครับ
นี่โดนปลายมือนิดนึงนะครับ
นิ้วแทบขาดครับโอ้โหลุกขึ้นมาที่เช็คครับนิ้วนางหายไป นิ้วหนึ่งครับบอลแรงจัด นะฮะ เนี่ยเขาคิดว่าเปิดครับก็